โอเคครับผม คลิปที่แล้วนะเฮียเล็กวิตกกังวลเรื่องกลัวจะไม่หล่อนะ ผมมันยาวใช่ไหมตอนนั้นที่ทำคลิปไว้อะตอนนี้ ตัดมาแล้วนะนี่โอเคนะ ได้ไหม ได้นะ ได้ไม่ได้ไง คอมเมนต์ด้วยนะ วันนี้เฮียเล็กมีของดีพร้อมที่จะมาเปิดเผยให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะฮะ รถคันนี้เป็นสไตล์ของผู้ดีอังกฤษเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เฮียเล็กมีของดีของเด่นอะไรมาให้ ชมกัน วีด ตุ่ม นะมาแล้ว เดี๋ยวมีเอฟเฟกต์โอเคนะ คือ Mini Cooper S Countryman เป็นแฮชแบ็กห้าประตู มันเป็นรถกึ่งวัยรุ่นกึ่งสปอร์ต เป็นแฮชแบ็กที่ใช้งานได้คุ้มค่ามาก ๆ เลยเฮเล็กว่างั้นนะ คันนี้เครื่องยนต์ก็ให้มาถึง สองพัน ซีซีนะฮะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเลย เครื่องยนต์คันนี้เขาบอกว่าเคลมไว้วิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรรู้ไหม สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร โอเค เรามาดูความหล่อมันก่อนเลย เห็นด้านหน้าไหม เห็นสินะก็เราอยู่ข้างหน้ามันนะโอเค ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ก็เป็นไฟ daytime นะครับผม กลมใหญ่สไตล์ mini เขานะครับ ยิ่งทำยิ่งสวย ความมีเสน่ห์ของเขาก็คือตัวนี้ครับผม โลโก้เขา mini อันเนี้ยอยู่คู่ครองโลกมานานเลย หน้ากระจังเนี่ยเห็นป่ะ มีช่องลมใหญ่ๆ รูใหญ่ๆ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าลมจะไม่เข้า นกกระจอกเข้าไปได้เลย ระวังหน่อยแล้วกันเฮเล็กรับประกันอีกเช่นเดิมนะครับ ไร้อุบัติเหตุหนักเบา ชนรุนแรง ชนเบา น้ำท่วม ไฟไหม้ตัดต่อเลขไมล์คันนี้นะครับผมนะ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์รีบ ๆ เลย เจ้าของเดียวออกห้างป้ายแดงเลยคันนี้นะครับผม ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับผมนะ แพร spoke เจ็ด ก้านคู่เลยนะ รัดมาด้วยยาง run flat นะครับผม สองสองห้า ห้าสิบ สิบแปด ยางใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบสี่ นะเออเป็นสัญลักษณ์บอกถึงว่าคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ กระจกมองข้างเปลี่ยนสไตล์แล้วจากตอนสมัยก่อนเนี่ยมันจะกลมๆเป็นลายธงชาติใช่ป่ะ อันนี้ออกเป็นเหลี่ยมๆแล้วเห็นไหม ดูแล้วก็ดุดันขึ้นสปอร์ตขึ้น เรามาถึงข้างท้ายกันนะ เห็นไหมอะไรหล่อๆเลย อันแรกที่เห็นเลยจุดเด่นของ mini บั้นท้ายมันก็คือ ปิ้งนี่ ไฟท้าย Union Jack นะครับผมเฮเล็กอัปเกรดให้เป็นลายธงชาติอังกฤษตัว facelift นะครับผมมันก็จะมีการ kick sensor ได้ครับผม ถ้าตัวเก่านี่ไม่ได้นะ ตัวเก่านี่แทบจะไม่มีไฟฟ้าเลยด้วย เปิดเข้ามาก็เห็นความกว้างขวางของ Mini Countryman Cooper S คันนี้นะฮะเฮียเล็กบอกว่าใช้งานได้จริงๆเนี่ยเป็นเบาะหนังผสม Alcantara จอนี่ให้มาขนาดเดียวกันนะ ถ้าตัวใหม่เนี่ยจะเป็น แปดจุดห้า เท่ากับไฮทิมเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจอตัวเก่าจะ หกจุดห้า นะครับ อันนี้เกียร์ไฟฟ้าเดินหน้า เจ็ด speed ถอยหลัง หนึ่ง speed เกียร์ว่าง หนึ่ง speed แล้วก็multifunction พวงมาลัยมีครบครับ ปรับ ได้ปกติทั่วไปนะครับผม ไมล์สามหมื่นเองนะฮะ สไตล์เดิมครับผมดูคลิปคนอื่นก็บอกแบบนี้แหละฮะข้างหลังกว้างขวางนั่งสบาย แต่เฮเล็กจะบอกว่าความสดความใหม่อะเนี่ยเบาะตึงเบาะใหม่กลิ่นหอมเบาะยังอยู่เลยกลิ่นหอมหนังยังอยู่เลยเห็นไหมโอเค ไม่แคะไม่แกะไม่แงะน็อตเดิมอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยดูเดี๋ยวดูคานเดิมป่ะ คันนี้มาไม่ได้มอมอะไรนะ เพียงแต่ลูกน้องเฮียเนี่ยมาเช็ดเช็ดนิดหน่อยใหม่เอี่ยมเลยน็อตเนิร์ดนี่ไม่มีแกะไม่ขยับเลยเห็นไหมครับผม ฝากให้เป็นตัวเลือกนะครับ MSI คันนี้สิ้นสุดปี สองพันยี่สิบห้า เดือน สิบ นะครับ ลูกค้าใช้ไปเลยยาวๆ เพื่อนๆใช้ไปเลยยาวๆนะ อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่บอกไปเลยว่าร้านต้นๆเอง น่าใช้มาก คุ้มผมบอกให้เลยนะ ถ้าอย่างไงก็ลองคอมเมนต์ถามมาดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะมีแอดมินเราเนี่ยคอยตอบนะครับผม ถ้าเฮียเล็กบอกราคาไปเลยแอดมินเฮียไม่มีงานทำแน่ จ้างเข้ามาให้ตอบแบบนี้แหละ โอเคนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันอ้อ สำหรับเฮียเล็ก เรื่องรถมันเรื่องเล็ก